ถ้าอยากจะไปแชมเปี้ยนลีกต้องชนะอย่างเดียวต้องเอาชนะอาร์เซนอลให้ได้
ใช่
ครับ
แต่วันนี้พอเชลซีแพ้โอ้โหวันนี้กลายเป็นว่าความกดดันน้อยลงไปแล้ว
ใช่
สกอร์ 2-1 3-1 เนี่ย
ต้องมี
เป็นสกอร์ basic เลยเนี่ยคือพูดง่ายๆว่าต้องมี3ประตู
เออเออ อ่าอ่า
เพราะฉะนั้นมันมีความหมายลึกซึ้งอะไรกว่านั้นไหมคุณแม่เพชรกล้องซูมนิดนึง ดูหน้า
ขวาขวาพี่ขวารุ่นกล้องนู้นกล้อง
มันยังทันเนี่ยยังทันเนี่ยยังทันเหลือ5 ที ยังทัน ยิงกันเยอะ
ขึ้นข้างบน
ยิงกันเยอะ
ปรีดปรีดเลยปรีดปรีดปรีด
อ๋อปรี๊ด
กล้องตามกล้อง
อันนี้อะไร อ๋อนี่สั้นๆพยางค์เดียว บอกเขาอะบอกเขาอะ
สูง
<laughs>
สูง
นะ ดังๆชัดๆ
สูง
ต่ำพี่
ยิงน้อยยิงน้อยยิงน้อย
นี่ มันเบสิกกุยมันจะอะไรมีอยู่สองอย่าง
ยิงน้อย อย่างน้อยๆวันนี้ ลิเวอร์พูลไม่แพ้คาบ้านอะ
ก็ไม่ได้เผ็ดที่บ้านนี่พี่
ไม่แพ้คาบ้านอะ
นี่พูดอีกก็ถูกอีก
มึงเอาแค่พรุ่งนี้ไม่มีใครรอลิเวอร์พูลคาบ้านอีกแล้วคาบ้านไม่มีพรุ่งนี้ไม่มี
คาบักคาบ้านเลยไม่มีนะ
พรุ่งนี้ไม่มีคาบ้าน แมว
เอาไงดีพี่ติ่งอย่างนี้
ผมไม่แตะเพราะว่าวันนี้ผมให้ลิเวอร์พูลไปแล้ว
ลิเวอร์พูลไปแล้ว
ผมไม่แตะ เอาละ
ไหนใครบอกจะไม่0-0
งานเข้าแล้ว
ฮะคุณกุย แล้วเทียนี่เจ็บไปเนี่ยมีผลไหม
อย่างเงี้ยฮะ ใครนะพี่เทียนี่โหมีผลนะ
ที่แดนเทียนี่
มีแน่
เพราะ
มีแน่
ช่วงหลังเนี่ยด้านซ้ายเขาเลยอ่ะ
สมดุ ลนี่น่าจะเสียไปแล้วตรงนั้นบังโมอยู่ด้วยเด
มังโม
ใช่ไหม
โหอย่างงี้ครึ่งหลังสูง
เจอเซนเตริกนะตรงนั้นอ่ะ
สูงแน่ครึ่งหลังสูง
ก็ทำดีที่สุดแล้วอ่ะ
ไหนบอกสูงไง
โอเคยังไม่จบ
ยังไม่จบนะ
เดี๋ยวไม่จบไม่ยังไม่จบ
คุณไม่เคยดูครึ่งแรก0-0ครึ่งหลังยิงก็7 ลูกอ่ะ
ซึ่งผมมองนะคุณกุยเดี๋ยวผ่านไปสัก15 นาที20 นาทีนะ
ได้ไหมได้ไหม
ของครึ่งหลังถ้ายังทำไม่ได้เนี่ย
กดดันนะ
เดี๋ยวเขาจะใส่โชต้าลงมา
โชต้า ใช่
นะเดี๋ยวเขาจะส่งแน่ๆผมมั่นใจเดี๋ยวเขาจะส่งโชต้าลงมา
ผมว่ามาเนี่ย เห็นด้วย เฮ้
แมวเอาหน่อยแมว ขอท่าหน่อยขอ
ไหน
กระท่อมเหรอ
ท่าหน่อย
โอ้เนี่ยคาบากันแนทนี่คลีนชีทแล้วนะฮะ
ใช่
นี่4 เกมติดแล้วนะ
คลีนชีทอีกแล้วไม่คือวันนี้มันสบายเพราะฟาบิโญ่มันเก็บกวาดหมดตั้งแต่กลางสนามลิเวอร์พูลเขาบีบข้างบนแล้วเขาตัดได้ตั้งแต่ก่อนถึงครึ่งสนามทุกช็
แล้ววันนี้
ใช่
อตเลย
ไอ้ทรงนี้ก็ได้หานะได้ลูกหาเวลา
ผมก็ลุ้นให้ส่งได้บอลเยอะๆผมชอบดูหน้าเขา
ได้หนวด
คือผมเป็นคนเอาพูดตรงอ่ะ
ผมเคยอยากมีอย่างเงี้ยพี่ เอ๊ะ
ผมเป็นคนขนน้อย
กะทิแต่ว่าไม่ถึงขั้นกะทินะฮะ
อะไรกะทิคืออะไรอ่ะ
ไม่มีขนเลย
อะไรทำไมถึงเรียกกะทิอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวแล้วจะพูดทำเหี้ยอะไร
อยู่นี่ก็โดนอยู่นี่โดน
เอานี่พี่หันมาเล่นผมแล้วเหรอเนี่ย
กูงงเลยไอ้กะทิอะไรของมึง
กะทิพี่กะทิ
เรื่องขนเรื่องหนวดอะไรนี่มันเป็นเหมือนพันธุกรรมนะเหมือนแบบแต่ละคน
ใช่